ขอต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมครับ วันนี้มาดูเครื่องตัดหญ้า CMT ปะทะเครื่องตัดหญ้า KMT กันครับ นิวจอนต้าของเราใส่เครื่องตัดหญ้า CMT ขนาด หนึ่งจุดหกศูนย์ เมตรนะครับ รกมากครับ รกท่วมรถเลยครับฝั่งนี้ เก็บงานริมห้วยครับ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถโคตรสบายเลยครับ โอ้ย รากไม้ ต้นปาล์มอย่าไปเอกกับตั้งกันเร่งมือเลยครับแหมคลัตช์น้ำมันนี่มันขับมันนะวันนี้ว่าจะไปถ่ายน้องแทนสายดันวันนี้แทนมันอยู่ไกลครับตอนนี้แทนไปล้มป่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นคลิปไอ้น้องแทนครับนี่เก็บได้เก็บหมดครับรถคลัตช์น้ำมันนี่ทำงานเร็วมากครับไม่เมื่อยล้าด้วยทุกคนไม่ต้องเหยียบคลัตช์แต่ก็ต้องกะระยะให้ดีนะเวลาหัวร่องนะถ้าคนที่กะระยะไม่ได้นี่แบบเดี๋ยวไปชนแดนคนอื่นเลยนะมาดู เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ กับเครื่องตัดหญ้า KMT ของคูโบต้าครับรกใช้ได้เหมือนกันครับฝั่งนี้เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถเหมือนกันแต่ว่าต้องเหยียบคลัตช์นะการเข้าเกียร์ shuttle ของรถรุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ นะก็ต้องให้รถหยุดเกือบสนิทนะเราถึงจะดึง shuttle ได้นะครับถ้าเราไปขับเหมือน เอ็ม เก้าห้า พวกคลัตช์น้ำมันเนี่ยไม่นานครับเดี๋ยวเกียร์ shuttle ก็จะพังให้เราสังเกตดูว่าถ้าเราเข้าเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังแล้วมันมีเสียงดังแกรกแกรกแกรกอ่ะอ่าอันนั้นก็คือรอบเกียร์ยังไม่หยุดสนิทแล้วเราไปฝืนเข้าเกียร์ถ้าเรายังใช้แบบนี้ต่อไปก็คือไม่นานเดี๋ยวเกียร์พังครับนี่ต้องให้รถหยุดเกือบสนิทการเข้าเกียร์ shuttle ที่ดีต้องไม่มีเสียงดังแกรกเวลาเดินหน้าถอยหลังนี่คือวิธีที่ถูกต้องของการขับรถคลัตช์แห้งนะแต่ถ้าเป็นรถคลัตช์น้ำมันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับจะเร็วแค่ไหน shuttle เดินหน้าถอยหลังได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดมันเร็วเกินไปเดี๋ยวมันก็จะไปกินปลอกต่อเพลาเพราะว่ามันจะกระชากจากเดินหน้าเป็นถอยหลังเร็วเกินน่ะนี่ครับน้องสายดันครับน้องสายลุยแรงตามตังปังตามตีนครับเข้าเกียร์ shuttle ไม่มีเสียงดังแกรกดังกรากเลยนะ เครื่องตัดหญ้า KMT ปะทะ เครื่องตัดหญ้า CMT ครับเอานี่จนต้ารถดับครับ ดับครับงานตัดหญ้าก็ดับบ่อยจริงๆเลยทุกคน สวนปาล์มเราก็จะตัดขวานกันสองครั้งนะทุกคน รอบแรกก็คือตัดแบบนี้นะรอบสองก็คือตัดเฉียงแบบนี้ครับ เก็บหมดเหลือแค่วงต้นครับ ส่วนรอบเฟืองอันไหนจัดจ้านกว่าก็ดูกันเอาเองเลยนะครับ ผมว่ามันได้ได้กันนะรอบเฟืองนะ ข้างบนหมุนหนึ่งรอบ ใบพัดล่างหมุนสองรอบครับ แต่เรื่องโครงสร้าง ต้องยกให้ CMT เขาเลยครับโครงสร้างเขาค่อนข้างจะหนากว่านะตัวสกีอะไรเนี่ยให้มาหนากว่าถึงห้านิ้วเลยนะครับ ต้นไม้อะไรบดหมดเลยครับใส่นิวจอนต้าที่ทรงพลังมาก ของ KMT ก็เป็นตู้ขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนะครับใส่รถ หกสิบ แรงขึ้นไปถึงประมาณ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อย แรงอ่ะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อย แรงนี่เขาจะใช้ตู้ขนาด หนึ่งเมตรแปด แต่ถ้าเป็นตัว เก้าสิบห้า แรง เก้าสิบแปด แรงเนี่ยใส่ตู้เมตรหกดีกว่าครับทุกคนผมเคยใช้ตู้เมตรแปดนะไม่ไหวครับ พี ที โอ แทบหัก ถ้าที่ไม่รกอ่ะตัดง่ายตัดเร็ว แต่พอโดนที่รกๆหรือปาดรอยไถเนี่ย เรียบร้อยดีเลยครับหนักรถมาก ส่วนคานข้างล่างนะครับเหมือนกันนะครับเด้งทั้งคู่นะ ยังไงก็ต้องแปลงเป็นดาบพุยหมดเลยนะครับทั้งสองตู้ไม่ว่าจะเป็น KMT หรือ CMT เนาะ แต่โดยรวมถามว่าการใช้งานเป็นยังไงผมว่าใช้ดีทั้งคู่ครับ ตัดหญ้าได้เตียนเหมาะกับแรงม้าของรถนะครับทั้งรอบเฟืองทั้งโครงสร้างก็แข็งแรงทั้งคู่ครับ อยู่ที่ใครชอบค่ายไหนก็ไปค่ายนั้นเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าชอบค่าย CMT ก็มาที่ผมได้เลยครับ ตู้ CMT ก็ตัวเม็ดหกตัว หนึ่งจุดหก เมตรนะครับราคา เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะครับ สั่งที่ผมผมส่งให้ฟรีนะ ขอเฉพาะโซนใต้นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากข้ามเขตไปหาตัวแทนภาคอื่นเนาะ ผมเน้นขายแค่โซนใต้แล้วก็ขายออนไลน์นะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านได้เลยครับ ส่วนตัวเม็ดสี่สิบที่ใส่รถ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ แรงก็ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทที่ผมใส่ แอล สี่สิบเจ็ด นะ แล้วก็ยังมีขนาดหนึ่งเม็ดยี่สิบที่ใส่รถ สามสิบถึงสี่สิบ แรงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พามาดูงานตัดหญ้านะครับ วันนี้ออกงานสองคันนิวจอนต้าพบกับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ งานสวนปาล์มแปลงรกท่วมหัวนะ เราก็ตัดได้เตียนแบบนี้เลยนะ ไร่ละห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปพรุ่งนี้ ผมจะไปถ่ายไอ้น้องแตนสายดันให้ทุกคนดูว่ามันล้มป่ารถจะพังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันได้เลยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ